ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาเล่นเป็นเอเดนดอร์นะครับผมนะในตำแหน่ง jungle ครับตอนนี้ผมจะลองเล่นเป็นในส่วนของเซต เปลี่ยนจากทารอนเป็นดาบสายฟ้านะครับผมนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
คือผมเห็นเขาเขาเล่นกันอยู่ เขาก็ลองลองกันอยู่นะครับคือผมบอกเลยว่า ผมลองมาสักพักแล้วผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ หรืออันนี้ผมจะลองแค่เปลี่ยนนะแต่ถ้า หลายคนอาจจะงงว่า อาจจะไม่ work นะครับถ้าเล่นกับขีแต่ว่าผมยังไม่ลองกับขวดนะผมว่ามันอาจจะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
work นะครับถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกับขวดนะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
เข้าใจไหม
ก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
มันอาจจะ work นะครับถ้าไปเล่นกับขวดครับ ผมก็ฟาร์มก่อนนะผมเริ่มที่ blue นะครับ ฟาร์มเลยขึ้นมาเล carry นี่นะ เข้าเวทเหรอทุกคน แต่ว่าเราอย่าไปใส่ใจครับปล่อยเลย มันได้แล้วแหละ
พงไพร
ตามจริงผมเวทส่วนก็ได้
ทุกสิ่งที่ต้องการ
มาครับ ได้ไปแล้วทุกคน น่าจะเวทส่วนวะผมพลาดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เช็คตั้งแต่แรกนะ เพิ่งเห็นนะเมื่อกี้ถ้างั้นผมไปแล้ว ผมเล่น play safe นิดหน่อยนะครับ ผมไม่อยากจะ เล่นใจร้อนครับ
ราชินีต้องหลับไหล สรรพสัตว์ต้องหลง
คือถามว่าโดนเวทนี้แย่แค่ไหนก็ไม่แย่นะครับเราแท็กเลนคืนก็ได้นะครับ
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เนี่ยแท็กแท็กแท็กล่างคืนได้เลยนะ เพื่อนเรากลับนะครับเดี๋ยวผมเอาล่าง ด้วยเหมือนกันครับผม
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
รอเลี้ยวมาหนีครับ ยีน่าปล่อยให้ผม สวยครับผมผมตีนะ ผมเงินเงินเท่าป่าฝั่งเขานะต่อขนาดผมโดนเวทนะครับ ผมเลือกที่จะเล่น dark นะครับผมเพราะว่า
วางเมล็ดความสุข
เฮ้ยสวยยีน่าไม่เล่นเป็ดจัด โอเคครับผม เวทนะครับผมฟาร์มตรงนี้ก็เลยเล่นนี่ตามจริงเราต้องฟาร์มแดงขึ้นบนนะ โอเค คือ position นี้ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเล่นสองอะตามจริง ลีเตอร์ควรไปข้างหน้านะหรือผมก็ควรไปครับ สวยครับผม ทีมเขามาเวทสวนเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเวทสวนนะก็ถ้าทีมเราเรือมากิดก็จบนะครับ
สิ่งที่ต้องการ
หลังจากนี้เราก็มาเก็บตัวเล็กเลยนะ ไม่ต้องสนครับไม่ต้องไม่ต้องฟาร์มเลยฟินิก โอเค ผมเดินเดินท่าไว้เลยนะครับเพราะว่าทีมเขาตาย เดินมาดักนิดหน่อย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ผมเอาหมดป่ามันเอาผมต้นเกมอะ
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
โอ้โหแม่งกูทิ้งพนิษเร็วไปวะ ได้อยู่ไหม ต้องหนีครับ เดี๋ยวมามา ยีน่าให้มานะ อุ้ย โอ้โหมันมันเยอะกว่า เยอะกว่าเลย สวย ยีน่าเก็บให้ ยีน่าเล่นดีครับผมใจเย็นก่อน โอเค
ทุกสิ่งล้วน
ฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับ ยังศูนย์ๆอยู่ทุกคน ใจนิ่งๆครับใจนิ่งๆยังไงเราก็แบกได้นะแต่ว่าทีมเล่นดีอะแต่กูไม่ได้ไปเปิดไฟเลยอะ ไม่ได้อยู่ในมุมที่ผมเดินเลย
หว่านเมล็ดความสุข
เดี๋ยวเอามาเบรกก่อนนะครับ
และรอเก็บเกี่ยวมัน
เอาง่ายๆผมพยายามเล่นให้ป่าเขาเล่นยากนะ หลังจากนั้นเราก็ เป็นปีศาจนะครับ โอเคตามจริงส่วนก็ได้นะถ้ามีอันติแต่ผมไม่มีอันติครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย ผมได้บูผมได้บู เดี๋ยวฟาร์มส่วนคืน นะผมเล่นเป็นรองเท้าจอเวทนะครับเพราะว่า มี damage เวทจาก ดาบสายฟ้านะ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันแค่ไหน โอเคครับผม
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
ค่อยๆเล่นนะ
เพียงเพราะเด็ก
ไม่รู้ว่าจะออกเลนไหนวะ
เยี่ยม จงส่องสว่าง
ไปครับ ผมว่ายังไง ยังไงทีมผมก็ได้ยืนได้อยู่ยีน่ากดเดียวมายับเลยวะ นะครับผมพร้อมละเล่นเล่นเล่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอลแก้ให้ครับ โอ้โหชิบหายแล้ว สวยครับผมได้สามนะ เมดเรามาแล้วได้หรอก โอ้โหไม่วิ่งเร็วจังวะทุกคน ยิงสวนนี่เพื่อน ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยไม่ตายเลย โอเคผมได้เรียวมันคือทุกคนผมไม่ได้บ้าไฟนะขนาดผมไม่ได้บ้าไฟนะกูคิวไปสี่ตัวครับ ผมค่อยๆเล่นนะครับ
ต้องการ
เห็นไหมทุกคน คือผมค่อยๆเล่นแบบว่า safe สุดๆเลยนะ เขาก็ไม่กล้าเข้าผมด้วย โอเค ขนาดเรียกผมน้อยนะถ้าเป็นคนอื่นไปใส่กูแล้วเนี่ย แต่รู้สึกว่าเซตนี้อ่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นทารอนเลือดผมเต็มน่าจะใกล้เต็มมันแล้วเนี่ยอันนี้ดูเลือดไม่ขึ้นเลยวะ อาจจะมีแต่ damage เวทหรือเปล่าทุกคน
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ไม่ต้องกลัว
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียด
มีตัวอยู่นี่วะ เอาผมโดนยก ไฮเตะมันไม่เล่นผมวะ มันกลัวอะไรทุกคน งงเหมือนกัน
จางหาย แต่ความ
เนี่ยถ้าเป็นฟินิกซ์มันใส่ผมแล้วเนี่ยเห็นไหม เออ อันนี้เดินโง่เองครับ ตาดอกตาดอก มาผมเกิดมาแล้วขอแก้นะครับ ตานี้ เกิดมา น่าจะได้ น่าจะมีหนึ่งศพนะครับ เนี่ยเห็นไหม skill play ผมค่อนข้างสูงนะ ไปครับผม ไม่ค่อยกลัวเว้ย ไม่ค่อยเล่นครับผม เข้ากลางครับผมทีมเขาน่าจะเอาดาวอยู่นะ ต้องมีตัวเปิดพุ่มให้ผมอะ เฮีย skill ยังไม่รี อู้ดูดเลือดไม่ขึ้นเลยว่ะทุกคน ถ้าจะเล่นเซตนี้ต้องมีดูดเลือดเลยว่ะ โอ้โห ตายแน่นอน เฮ้ย รอดอยู่ สวยอยู่ครับ มังกรก็ได้วะ อาจต้องมีดูดเลือดนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตี ตีแรงอยู่นะ แต่แบบดูดเลือดไม่ขึ้นอะ หน้าจอเป็นสั่นๆวะ เอฟเฟกต์สายฟ้าวะ
วางเมล็ดความ
เอ็นดอมันต้อง
ความดีจะยังคงอยู่ตลอด
อันนี้ผมมองว่ารีเลือดค่อนข้างช้านะครับ จากใจที่เล่นทางเรานะ โอ้โห ช้าจริงครับทุกคน ดู ดูได้น้อยมาก คลิปตั้งเยอะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
โอ้โห กูเดินมาโดนอันตีฟินิกซ์ละ ตีป้อมให้เพื่อนก่อนเพื่อนเล่น ไปครับ หลบได้ครับผม ชิวจัดเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บอกแล้วครับผม ค่อยๆเล่นใจเย็น ต้นเกมมึงอยากได้อะไรก็เอาไปครับ เดี๋ยวผมมาครับผม ค่อนข้างรวยด้วยไงตอนนี้ เอาหมดนะครับ
ความไม่แน่นอน
เมื่อกี้เห็นมันมีตัวฟาร์มอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยผมจะตาย
เยี่ยม
ใจมัน ใจมันสู้ครับ เวลามันรวยอะ ใครจะไหวกับผมวะ โอ้โห ทุกคนน่าจะมีศพวะ เออแรกครับผม ไม่น่าเล่นเลยวะ โอเคทุกคนเกิดมามาตี Dark Slayer ครับ เอาสุดครับผมบอกเลย ตอนนี้ ทุกคนครับ ตัดมาตรงนี้เกมเริ่มเสียนะ เดี๋ยวมามันประคองทีมได้ครับผม มันคือมันเคาน์เตอร์ผมด้วยนะ แต่ว่า late game มันสู้ผมไม่ได้ โอ้โหอย่างแรงอะเรียวมะไปละ ไอ้ห่าเอ้ย ผมต้องเล่นเป็นทารอนนะครับเพราะว่า <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยอะ มามาดีเนาะ มีก่อเกิดแล้วเนี่ยสับเล่นละ น่าจะขายรองเท้าอะ ผมจะมีตายครับผม มาดีครับ บอกเลยนะว่า เกิดซื้อเกิดฟิกไฟเลยเนี่ย เอาไอ้เชี่ย ผมมาซื้อทำไมวะน่าจะสับเขียวเอ้ยจบได้เว้ยเพื่อน จบเลยนะครับเนี่ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เล่นเขียวครับผม
หว่านเมล็ดความสุข
ผมปืนจบนะ
และรอเก็บเกี่ยวมันใน
โอ้โหที่ผมไปกันวะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเข้าใจ แต่ว่าเมื่อกี้น่าจะขายดาบสายฟ้าแต่ว่าคอนเทนต์เราก็คือเล่นดาบสายฟ้าไงครับ อันนี้ผมทำดูนะ แล้วก็มีโกเวล่านะครับตัวแทงดักที่โคตรโกงนะครับ ผมยืนคุมเลย โอเคครับผม หวานเจี๊ยบ น่าจะไม่มีใครสู้ผมได้แล้ว รอคิวแพ้นะครับฝั่งนั้น โนวันโนเก้าผมเอ็นดอตัวนี้ เดี๋ยวผมเล่นตีไกลดีกว่าครับ มันมันล้วงง่ายนะครับ มันไม่ล้วงอ่ะแบบว่าเออ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
มันมันเข้าแนวหลังได้แบบผมไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกครับ เจ็ดสิบสามละเฮ้ยยีน่าโดนปิด แต่ว่า น่าจะไหวอยู่นะ ถ้ายีน่าเล่นเชิงอ่ะไม่โดนอันตี
สรรพสัตว์
ไม่โดนเบิร์ดทีเดียว ตายเฉย โอ้โหกูก็จะตายเหมือนกันเนี่ย ดีนะเคียวไม่ได้ ดูเลือดไม่ขึ้นแน่นอน โอ้โหแย่จัดทุกคน เล่นท่าเราดีกว่าเดี๋ยวแม่งแพ้ ผมขอนะทุกคน ผมอยากชนะวะ เห็นไหมไม่แค่ผมค่อยแย่งกันเดียวจบเลยน่าจบได้แล้วครับถ้าผมเล่นทารอนนี้จบได้ชัวร์แต่ว่าทารอนยังไม่มาครับ
หว่านเมล็ดความสุข
ตีป้อมไปครับ โอเคผมก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย